เรื่องเล่าเรื่องสั้นเรื่องกับแม่บ้านสาวใหญ่ บ้านของผมอยู่ในตัวเมืองนะครับ และผมเองก็เพิ่งจะแต่งงานมีเมีย เมียของผมเธอมีชื่อว่าพลอยครับ พลอยเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อยเป็นอย่างมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีจังเลยที่ได้พลอยมาเป็นเมีย ก็เพราะว่าผมไม่ต้องกลัวเรื่องที่พลอยจะไปมีคนใหม่เลยครับ พลอยเป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ส่วนตัวของผมเองนั้น ก็เพิ่งจะตกงานมาหมาดๆ เพราะบริษัทที่ผมทำอยู่นั้น มันก็เกิดเจ๊งไม่เป็นท่าเลยครับ ผมก็เลยต้องอยู่บ้านเฉยๆ อย่างน่าเบื่อ แต่ก็ดีที่ผมยังพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง ผมก็เลยไม่ค่อยที่จะเดือดร้อนในเรื่องเงินสักเท่าไหร่ แต่ก็ว่าเถอะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้ผมนั้นกำลังให้พลอยทำงานเลี้ยงดูผมอยู่ ผมก็รู้สึกเกรงใจพลอยอย่างบอกไม่ถูก ผมก็เลยขับรถพยายามตระเวนหางานทำ แต่มันก็หางานยากมากๆเลยครับในช่วงนี้ เมื่อผมไม่ได้งาน ผมก็ขับรถกลับมาที่บ้าน ในตอนเย็นๆ เมื่อพลอยเลิกงานกลับมาก็ถามผมว่า เป็นยังไงบ้างคะเป้ วันนี้ออกไปหางานทำ เป้ได้งานทำไหมคะ ผมก็เลยส่ายหัวแล้วบอกว่า ยังไม่ได้เลยจ้ะพลอย เนี่ยผมก็พยายามหางานทำอยู่ เพื่อที่จะช่วยเหลือพลอยอีกแรงหนึ่งไง แต่ก็หาไม่ได้สักที ผมรู้สึกเกรงใจพลอยจังเลยอะ ที่พลอยจะต้องมาทำงานเลี้ยงดูผมอยู่คนเดียวด้วย พลอยก็เลยเดินมาปลอบใจผม พร้อมกับใบหน้าอันยิ้มแย้มของเธอ และบอกผมว่า ใจเย็นๆนะคะเป้ เป้ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงซะพลอยก็ยินดี ที่จะดูแลเป้ตลอดไปอยู่แล้วค่ะ พลอยจะไม่มีวันทิ้งเป้ไปไหนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ผมก็เลยหันไปยิ้มให้และบอกว่า ผมขอบใจพลอยมากๆนะครับ ที่พลอยยังคอยอยู่เคียงข้างผมอยู่เสมอๆ แม้ว่าตอนนี้ผมอาจจะยังไม่หาเงินมาเลี้ยงดูพลอยได้ก็ตามที พลอยจึงบอกว่า ก็เราอ่ะมันคู่กันแล้วนี่คะเป้ เราจะต้องช่วยเหลือกัน ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวกันสิคะ งั้นเราก็ไปพักผ่อนกันเถอะค่ะ นะคะเป้ วันนี้เป้คงจะหางานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ดีกว่าค่ะ ไป ไปพักผ่อนกันเถอะนะคะ ผมก็เลยเดินไปกับพลอย เพื่อที่จะพักผ่อน พอรุ่งเช้าพลอยนั้นก็ตื่นขึ้นมา เตรียมอาหารเช้าให้ผม ก่อนที่พลอยจะออกไปทำงาน เมื่อผมตื่นขึ้นมาแล้ว ก็มากินอาหารเช้านั้น ผมก็กดดูข่าวสารในมือถือไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ต้องมาเอะใจอยู่หนึ่งอย่าง ซึ่งสิ่งที่ผมคิดอยู่นั้น มันคืองานรับต่อทะเบียนแล้วก็ประกันภัยรถยนต์ ซึ่งตัวของผมเองก็มีความรู้ด้านนี้อยู่ ไม่น้อยเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะเริ่มสร้างงานใหม่จากตรงนี้นี่แหละ ผมก็เลยรอกลับมาบ้าน เพื่อที่จะมาปรึกษาเรื่องนี้กับพลอยดู เพราะอีกอย่างที่ผมคิดขึ้นมาได้ว่า พ่อกับแม่ของผมได้ยกห้องแถวที่อยู่ในตัวตลาดอยู่ห่างๆจากบ้านของผมเอาไว้หนึ่งห้อง ซึ่งย่านนั้นมันเป็นย่านที่มีผู้คนเยอะอยู่ ผมก็เลยคิดว่านะ ทำเลตรงนั้นมันน่าจะดี และเมื่อถึงตอนเย็นๆผมก็เลยมาปรึกษาเรื่องนี้กับพลอยจริงๆจังๆ นี่นี่พลอย พลอยเอิม คือว่าผมมีเรื่องจะปรึกษาพลอยหน่อยน่ะ พลอยก็เลยบอกว่า มีอะไรเหรอคะเป้ ดูหน้าตาของเป้ตื่นเต้นดีจังเลยนะคะ สงสัยคงจะเป็นเรื่องดีแน่ๆเลยเนี่ย ผมก็เลยรีบบอกว่า ผมว่าผมจะเอาเงินเก็บที่เรามีอยู่อ่ะ ผมจะเอาไปเปิดร้านรับต่อทะเบียนรถ และก็ต่อประกันภัยรถยนต์น่ะ พลอยว่าดีไหม คือว่าผมไม่อยากจะไปเป็นลูกจ้างของคนอื่นเขาแล้วล่ะ ผมอยากเป็นเจ้าของกิจการเองเลย พลอยว่าโอเคไหม พลอยก็เลยบอกว่า ถ้าเป้ว่าดีพลอยก็ว่าดีด้วยค่ะ แล้วเป้จะเริ่มทำเมื่อไหร่ล่ะคะ ผมก็เลยบอกไปว่า พรุ่งนี้เลยจ้ะพลอย เดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดห้องแถวที่พ่อกับแม่ของผมให้ไว้น่ะ แล้วก็เตรียมสั่งอุปกรณ์ตรวจรถ แล้วก็จะรีบเปิดร้านให้มันเร็วๆที่สุดเลยจ้ะ แล้วพลอยก็ส่งยิ้มให้ผม โดยที่ไม่ได้พูดอะไรต่อ จนเช้าวันต่อมา ผมก็ได้รีบขับรถไปที่ห้องแถว แล้วก็ทำความสะอาด เมื่อผมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ผมก็เริ่มที่จะไปสั่งของ แล้วก็ไปหาช่างทำป้ายตัวใหญ่ๆ มาติดที่หน้าร้านเลยครับ จนเมื่อเวลาผ่านไปสองอาทิตย์ ร้านของผมก็เปิดเป็นที่สมบูรณ์แบบ ผมก็เลยเข้ามาที่ร้านของผมเป็นวันแรก แล้วก็มานั่งรอลูกค้า แรกๆนั้น ลูกค้ายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ว่าตรงนี้มีร้านต่อทะเบียนรถและประกันภัยของรถอยู่ แต่ก็ไม่นานมากนัก ก็มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านของผมเรื่อยๆ จนผมนั้นเริ่มที่จะมีกำลังใจแล้วครับ และพอนานไปงานของผมมันเริ่มที่จะล้นมือ จนผมเองนั้นไม่มีเวลาทำความสะอาดร้านเลย เมื่อผมมาคำนวณรายได้ของผมในแต่ละเดือนที่ผมได้รับนั้น มันก็ได้มามากโขอยู่พอสมควร ผมก็เลยตัดสินใจเปิดรับสมัครแม่บ้านหนึ่งคน พอสายๆก็มีผู้หญิงวัยกลางคน เดินถือเอกสารเข้ามา ผมก็เลยถามว่า สวัสดีครับ คุณลูกค้า ไม่ทราบว่าจะให้ผมทำอะไรเหรือครับวันนี้ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ ป้ามีชื่อว่าป้านีนะคะ ป้าจะมาสมัครงานเป็นแม่บ้านของที่นี่นะคะ ไม่ทราบว่ามีคนมาทำงานหรือยังจ๊ะ ผมก็เลยรีบบอกว่า อ๋อ สวัสดีครับป้านี ผมก็กำลังต้องการแม่บ้านอยู่พอดีเลย คือยังไม่มีคนมาสมัครงานหรอกครับ มีป้านีนี่แหละครับ คนแรกเลย ไม่ทราบว่าป้านีมีบ้านอยู่ที่ไหนเหรอครับ แล้วมีคนคอยดูแลอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย ป้านีจึงตอบว่า อ๋อ บ้านป้าก็อยู่แถวแถวนี้แหละ แต่ลูกของป้าน่ะ ได้มีครอบครัวกันไปหมดแล้ว ป้าเป็นแม่ม่ายน่ะ ป้าอยู่ตัวคนเดียว ว่าแต่ข้อมูลตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับงานของป้าตรงไหนด้วยเหรอคะ ผมก็เลยตอบไปว่า อ๋อ คือว่าผมไม่ได้พักอยู่ที่นี่นะครับ ผมต้องการที่จะให้แม่บ้านน่ะมาคอยนอนเฝ้าที่นี่ด้วย ผมมาเช้าเย็นกลับนะครับป้า ผมมีห้องนอนอยู่ชั้นบนอยู่แล้ว ไม่ทราบว่าป้านีพอที่จะมาอยู่ได้หรือเปล่าครับ ป้านีก็เลยบอกว่า อ๋อ ได้อยู่แล้วค่ะ ยังไงป้าก็อยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้ว อยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ มันดูดีกว่าบ้านของป้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลับด้วย ผมก็เลยยิ้มแล้วบอกว่า งั้นก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะป้านี ป้านีได้งานทำแล้ว ผมมีชื่อว่าเป้นะครับ งั้นเชิญป้านีเริ่มงานได้เลยนะครับ แล้วป้านีก็บอกว่า ขอบคุณมากๆกันนะคะ คุณเป้ ที่ไว้ใจป้า งั้นป้า ไปเอาเสื้อผ้ามาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ ผมจึงบอกว่า ได้เลยครับตามสบายนะคะป้า แต่อย่าช้ามากๆล่ะ เพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดร้านเลย เมื่อป้านีฟังที่ผมพูดจบ ก็รีบไปเอาเสื้อผ้ามาอยู่ที่นี่ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดในทันที เมื่อผมกำลังนั่งทำงานอยู่ ป้านีก็เดินเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า อ่ะ นี่ค่ะคุณเป้ กาแฟร้อนๆเลยค่ะ ตาจะได้สว่างๆไง ผมก็เลยหันไปยิ้มแล้วบอกว่า ขอบคุณมากๆเลยครับป้านี งั้นผมขอตัวทำงานต่อก่อนนะครับ เอากาแฟวางไว้ข้างโต๊ะทำงานของผมเลยครับ แล้วผมก็นั่งทำงานต่อจนถึงช่วงเวลาเย็นๆ ผมก็เลยบอกว่า ฝากร้านด้วยนะคะป้านี ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ป้านีจึงบอกว่า เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะคุณเป้ เรื่องทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวป้าจะอยู่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แล้วผมก็ขับรถกลับไปพักผ่อนที่บ้านของผมในทันที พอวันต่อมาผมก็มาถึงที่ร้านของผมแต่เช้า ก็พบว่า ป้านีนั้นได้ทำความสะอาดร้านของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยมานั่งที่ทำงานตรงโต๊ะ บังเอิญว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการทางร้านของผมอย่างมากมาย จนงานของผมมันล้นโต๊ะมากๆ ผมก็เลยต้องนั่งทำงานไปเรื่อยๆ จนเวลาใกล้ๆจะค่ำ ป้านีก็เลยเดินมาบอกผมว่า นี่ก็จะมืดอยู่แล้วนะคะคุณเป้ คุณเป้ยังไม่กลับไปที่บ้านไปหาภรรยาอีกเหรอคะเนี่ย ผมจึงรีบบอกไปว่า งานของผมยังไม่เสร็จนะคะป้า ถ้าป้าเสร็จงานแล้วก็ไปนอนพักได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผม เดี๋ยวผมนั่งทำงานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเองครับ แล้วป้านีก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวป้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ เชิญคุณเป้นั่งทำงานให้สบายใจไปเถอะนะคะ ป้าไม่กวนละ เมื่อป้านีพูดเสร็จก็เดินขึ้นไปชั้นบนทันที เมื่อผมนั่งทำงานไปเรื่อยๆ จนเวลาใกล้ๆจะสามทุ่มนั้น เมื่อผมนั่งทำงานเสร็จแล้ว และกำลังจะกลับไปที่บ้าน ผมรู้สึกเพลียๆจากงานที่ทำอยู่เป็นอย่างมาก ผมจึงตัดสินใจขึ้นไปชั้นบน เพื่อที่จะไปล้างหน้าล้างตาให้มันสว่างๆหน่อย เมื่อผมขึ้นไปชั้นบนแล้ว และผมก็ยังไม่ทันจะล้างหน้าล้างตาของผม ตาของผมมันก็เกิดสว่างขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าป้านีกำลังนั่งแต่งตัวอยู่ในห้อง และป้านีเองก็ไม่คิดว่าผมนั้นจะขึ้นไปชั้นบนด้วย เพราะว่าปกติผมไม่เคยขึ้นมาอยู่แล้ว ผมจึงเดินเข้าไปที่ห้องของป้านี แล้วผมก็ไปยืนมองป้านีอยู่สักพักหนึ่ง มันทำให้ผมรู้สึกอยากลองกับป้านีมากๆ ผมก็เลยเอ่ยถามป้านีไปว่า กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับป้านี เมื่อป้านีเห็นผมก็รู้สึกตกใจและบอกว่า อ้าว คุณเป้ ขึ้นมาข้างบนนี่ได้ยังไงกันคะเนี่ย ปกติคุณเป้ไม่เคยขึ้นมานี่คะ ผมก็เลยบอกว่า ผมก็แค่จะขึ้นมาล้างหน้าล้างตาให้มันสว่างนะครับ แต่ผมเห็นป้านีแล้ว ผมตาสว่างแล้วล่ะป้า ป้านี ป้านีรู้ตัวไหมว่าป้านีอ่ะดูดีมากๆเลยนะครับ ผมขอลองลองกับป้านีหน่อยได้ไหมครับ ป้านีจึงบอกว่า มันจะดีเหรอคะคุณเป้ คุณเป้เป็นเจ้านายของป้านะคะ ผมก็เลยบอกไปว่า ไม่เป็นไรหรอกป้านี ผมไม่ถือสาหรอก มามา ผมขอลองป้าหน่อย แล้วผมก็เดินไปที่ป้านี เนื่องด้วยป้านีนั้นอดมานาน ป้านีจึงขอผมเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง ผมก็เลยจัดไปให้อีก จนผมและป้านีนั้นอิ่มเอมในหัวใจไปตามๆกัน เมื่อสิ้นภารกิจแล้วนั้น ผมก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านอย่างสบายตัว แล้วผมก็นั่งยิ้มไปตลอดทาง แล้วผมก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ แล้วผมก็รู้กันอยู่เพียงสองคนกับป้านีเท่านั้นนะครับ